สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณพาฝันปิ่นทองและดิฉันวัฒนีสะกางค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ กระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติสำรวจโรงเรียนที่มีความพร้อมในการจัดการสอบระบบ e-testing เชื่อมโยงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในระบบ U-Net นะคะและเตรียมกำหนดมาตรฐานข้อสอบ O-NET ให้มีมาตรฐานมากขึ้น นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับทราบผลการดำเนินการวัดและประเมินผลการทดสอบทางการศึกษาของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติหรือสทศ.ซึ่งสทศ.ได้นำคะแนนการทดสอบการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-NET มาเป็นส่วนหนึ่งในการจบการศึกษาและนำมาวัดผลทางการศึกษาให้มากขึ้นซึ่งในที่ประชุมได้เสนอให้สทศ.กำหนดมาตรฐานข้อสอบ O-NET ให้มีมาตรฐานมากขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีก นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้รายงานความคืบหน้าการพัฒนาการสอบด้วยระบบ e-testing หรือการสอบหน้าคอมพิวเตอร์ซึ่งขณะนี้ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยทั้ง 9 แห่งทั่วประเทศเป็นศูนย์กลางจัดสอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่สำหรับระบบการสอบ e-testing จะเข้ามามีบทบาทและเป็นมาตรฐานในการจัดสอบในอนาคตในปี 2558 ที่จะเปลี่ยนรูปแบบของการสอบพิซซ่าใหม่ให้มีมาตรฐานระดับโลก ด้านสทศ.เองยังได้สำรวจโรงเรียนที่มีความพร้อมที่จะดำเนินการจัดสอบ e-testing โดยจะเริ่มในโรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีการเชื่อมโยงในโครงการข่ายอินเทอร์เน็ตในระบบ Uninet หรือ Uninet ของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
เลขาธิการกศน.ค่ะ เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการจัดกิจกรรมทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ พุทธศักราช 2557 เนื่องในวันครูพร้อมแถลงข่าวจัดกิจกรรมวันครู 2557 ที่อาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะ นายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศน.กล่าวว่าการจัดกิจกรรมงานวันครูได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทุกหน่วยงานและอย่างต่อเนื่องและปีนี้ทางคณะจัดงานได้ขอความร่วมมือจากสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยและ TNN 24 News ผลิตรายการประชาสัมพันธ์และจัดรายการพิเศษเพื่อระลึกถึงพระคุณครู ขณะเดียวกันยังได้รับความร่วมมือจากสถานีวิทยุกระจายเสียงหลายแห่ง อาทิ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถานีวิทยุกระจายเสียงราชมงคล สถานีในกำกับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คลื่นวิทยุในเครือ GMM Grammy สถานีวิทยุกระจายเสียงในเครืออสมท สถานีวิทยุกระจายเสียงยานเกราะ สถานีวิทยุกระจายเสียงททบ FM ขณะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ ETV และสถานีวิทยุศึกษา FM 92 และ AM 1161 ในสังกัดของสำนักงานกศน.ก็ได้ทำหน้าที่ผลิตรายการประชาสัมพันธ์ และจัดรายการพิเศษเพื่อระลึกถึงพระคุณครูอย่างเต็มความสามารถเช่นกันเลขาธิการกศน.กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าการจัดงานวันครูครั้งที่ 58 วันที่ 16 มกราคม 2557 ครุสภาได้กำหนดแก่นสาระของการจัดงานว่าเฉลิมพระเกียรติพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 มกราคม 2557 ส่วนกลางจัดที่หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการและส่วนภูมิภาคจัดขึ้นในวันที่ 16 มกราคม 2557 ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาทุกเขต ส่วนคำขวัญวันครูในปีนี้คือเทิดพระเกียรติทั่วล่ากตัญญูบูชาแม่และครูแห่งแผ่นดิน
อนุกรรมการสรรหาผู้มีคุณูปการต่อการ
วันนี้เป็นการประชุมคณะอนุกรรมการจัดกิจกรรมทางสถานีวิทยุและโทรทัศน์พ.ศ. 2557 นะครับ ซึ่ง กำหนด จัดงานวันครูครั้งที่ 58 พ.ศ. 2557 จะมีขึ้นในวันที่ 11 ถึงวันที่ 16 มกราคม 2557 นะครับ ณ บริเวณหอประชุมคุรุสภาและสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการ อันนี้เป็นส่วนกลางนะครับ ส่วนต่างจังหวัดนั้นจะมีคุรุสภาของจังหวัดต่างๆ ได้จัดร่วมกันกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งจะมีครูทุกสังกัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูสพฐครูกศนครูอาชีวะ อาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ มาร่วมรวมทั้งครูของเอกชน มาร่วมกันจัดกิจกรรมวันครูนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ 16 มกราคมนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับทางสำนักงานคุรุสภาได้กำหนด ในการใช้ชื่อว่า เฉลิมพระเกียรติพระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินนะครับ เป็นการจัดกิจกรรมวันครู ซึ่งมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะวันที่ 11 เนี่ยนะครับ มีการประกวดวาดภาพวันครู เนื่องในโอกาสวันครู 2557 ก็จะมีนักเรียนนักศึกษาต่างๆ มาร่วมกันประกวดชิงรางวัลนะครับ วันที่ 12 และวันที่ 13 เนี่ยจะมีการมอบรางวัล 100,000 ครูดีนะครับ ซึ่งจะมีครูทุกสังกัดมารับรางวัลนะครับ ที่ หอประชุมคุรุสภาวันที่ 11 ถึง วันที่ 11 นั้นเป็นการประกวดวาดภาพวันที่ 12 13 เนี่ยนะครับทั้ง 2 วันเนี่ยมีการรับรางวัล 100,000 ครูดีนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม มากมายหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะวันที่ 16 เนี่ยจะมีท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานนะครับแล้วก็จะมาพูดถึงครูของนายกนะครับที่จะมีกิจกรรมร่วมกันในวันนั้นนะครับแล้วก็ในวันนั้นเองก็จะมีผู้บริหารระดับสูงทั้ง 5 แท่งนะครับแล้วก็ข้าราชการระดับสูงนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ ต่างๆนะครับทั้งทุกสังกัดในกระทรวงศึกษาธิการมาร่วมงานเต็มห้องประชุมนะครับของคุรุสภานะครับก็จะมีพิธี จุดธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็มีพิธีที่จะร่วมกันนะครับสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดินนะฮะนี่คือกิจกรรมที่จะดำเนินการซึ่งเราก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่อีกดีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ ชาวกระทรวงศึกษาธิการนะครับไม่ว่าจะครูทุกสังกัดครูสพทครูอาชีวะครูกศน ครูมหาลัยรวมทั้งครูเอกชนนะฮะจะมาร่วมกันทำกิจกรรม ที่ดีๆสำหรับวันครูปี 2557 ในปีนี้นะครับก็นำเรียนคณะครูทั้งหลายทุกสังกัดนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนมีครูนะครับวันนี้เป็นวันสดุดีเฉลิมพระเกียรติให้สำหรับครูทุกคนที่ได้ทำความดีมาเป็นได้สอนลูกศิษย์ลูกหาได้มีอนาคตแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตต่างๆนะครับวันนี้เป็นวันที่เราจะ ตอบแทนบุญคุณของครูบาอาจารย์ทุกสังกัดนะครับ
คุณอาจลืม เมื่อยืมใคร ได้ทั้งสิ้น แต่ลืมถิ่นแผ่นดินไทยไม่ควรหลง อีก 16 มกราคมค้อมบรรจง บันทึกลงรำลึกครู บูรพาจารย์
เราอาจจะลืมอะไรได้หลายสิ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรลืม 16 มกราคมนี้ อย่าลืมชวนกันไปไหว้ครู
กระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานกศน.ได้จัดประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องด้วยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือสำนักงานกศน.ได้กำหนดจัดการประชุมเชิงวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้นในเดือนมกราคม 2557 ที่อาคารนิทรรศการ 1-2 อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการเผยแพร่พระราชกรณียกิจด้านการศึกษานอกระบบและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารอีกทั้งยังเป็นการพัฒนาครูและผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ทรงงานให้เกิดแนวคิดและเรียนรู้กระบวนการทำงานที่เหมาะสมกับบริบทในพื้นที่ตลอดจนช่วยสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูในพื้นที่ทรงงาน ด้านนายประเสริฐบุญเรืองเลขาธิการกศน.ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการเตรียมความพร้อมการจัดการประชุมเชิงวิชาการในครั้งนี้ว่าสำหรับการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้เป็นการจัดงานครั้งที่2ของสำนักงานกศน.ซึ่งในครั้งนี้จะมีองค์กรด้านการศึกษาเข้าด้วยได้แก่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโรงเรียนพระปริยัติธรรมและสำนักงานกศน.โดยภายในงานจะมีการจัดนิทรรศการผลงานด้านการศึกษาฐานความรู้และการจัดการเรียนการสอน
เก่าเลยดีๆผมว่ามัน ทำดีๆดีไม่ดีเราได้จัดใหม่ครั้งที่3ใช่ไหมถ้าเราทำดีอ่ะมันควรปีถัดไปสมมติปีหน้าเราได้จัดอีกเนี่ย มันอะไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมแล้ว บางที วันนี้มีการประชุม คณะกรรมการในการจัดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นโครงการ ที่เราได้การจัดเรื่องวิชาการเนี่ยเป็นครั้งที่2ปีที่แล้วเนี่ยเราได้จัดที่แม่โจ้ นะครับซึ่งเป็นการจัดเฉพาะกศน.เท่านั้น แต่ครั้งนี้นี่เป็นการจัดรวมกันถึง4องค์กร4หน่วยงานก็คือของกศน.ของสปท.ของตำรวจตชด.นะครับแล้วก็ของ โรงเรียนพระปริยัติธรรม ก็ทั้ง4หน่วยงานก็จะนำผลงานทางวิชาการเนี่ยมานำเสนอในวันแรกที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จนะครับในกิจกรรมนั้นได้จัด3วัน นะครับเป็นฐานความรู้ต่างๆนะฮะรวมทั้งหมดใน8ฐาน เป็นทั้งฐานภายใน สถานที่พืชสวนโลกและฐานที่อยู่ที่ นอกสถานที่นะฮะก็จะมีครู ที่ เป็นครูของ สมเด็จพระเทพเองเนี่ยนะฮะที่สอนอยู่บนดอยเนี่ย 1,200 คน นะฮะมาร่วมประชุมสัมมนาเชิงวิชาการ แล้วก็จะมีครูของสพฐที่สอนอยู่บนพื้นที่สูงที่สนองพระราชดำริสงฆ์ของสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับประมาณ500คน แล้วก็จะมีครูของตชด.กับประมาณ500คนนะฮะที่มาร่วมกิจกรรมก็จะมีครูมาร่วมกิจกรรมประมาณ 2,500 คนนะฮะ ในวันพิธีเปิดซึ่งวันแรกที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยไปทำพิธีเปิดนะครับและหลังจากนั้น3วันก็ครูทุกคนก็จะแบ่งคละกันแล้วก็เข้าฐานความรู้ต่างๆทั้ง8ฐานนะครับแล้วในกิจกรรมในวันนั้นก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายมีการจัดนิทรรศการ ทั้ง กิจกรรมการเรียนการสอนเชิงวิชาการเนี่ยด้านวิชาการเนี่ย ที่ถูกคัดเลือกมาของทั้ง4หน่วยงานเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะของกศน.ถูกคัดเลือกมาได้อันดับ1อันดับ2มีทั้งหมด15รางวัลเนี่ยนะฮะมาจัดนิทรรศการ แล้วก็มี จังหวัดที่จัดการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องส่งเสริม พัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของสมเด็จพระเทพเนี่ยนะฮะอีก14จังหวัด ที่มีโครงการกพด.เนี่ยนะครับ
สสส และกทมค่ะ ผนึกกำลังกับภาคีจัดสวดมนต์ข้ามปีครั้งที่ 4 ที่สนามหลวงและ 4 ภูมิภาค เทิดพระเกียรติในหลวง พระราชินีและเจริญสติ ถวายพระกุศลสมเด็จพระสังฆราช ชวนประชาชนเขียนปณิธานจิตสร้างพระธรรมออนไลน์ พร้อมชมมหาชาติมหาบุรุษ ละครเพลงแห่งการดับทุกข์อันยิ่งใหญ่ค่ะ ที่อาคารศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ ศาสตราจารย์นายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนาม ที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ประธานคณะกรรมการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีกล่าวว่า กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เริ่มต้นดีชีวิตดี จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 ที่ท้องสนามหลวง เพื่อสร้างทางเลือกให้ประชาชน ในการเริ่มต้นปี ด้วยจิตใจที่สงบ มีสติและปัญญาที่ผ่านมาได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ปีที่แล้วมีวัดเข้าร่วมกว่า 10,000 วัด สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติคาดว่ามีผู้เข้าร่วมสวดมนต์ในคืนข้ามปีกว่า 30 ล้านคน ปีนี้ยังคงมีกิจกรรมดีๆให้ประชาชนเข้าร่วมหลากหลาย มีการสวดอิติปิโส 86 จบ เพื่อเทิดพระเกียรติ 86 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 81 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และมีพิธีเจริญสติภาวนา ถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ส่งเสริมให้ประชาชนร่วมตั้งปณิธานจิต ทำความดีตลอดปี เพราะธรรมที่ดีที่สุดคือธรรมที่ลงมือทำโดยเชิญร่วมสร้างพระธรรมพระพุทธรูปออนไลน์ที่เกิดจากการเขียนสิ่งดีๆที่ตั้งใจทำตลอดทั้งปีบนโพสต์อิททั้งบน Facebook และแอปพลิเคชันมือถือกว่า 100,000 ใบ
เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็หวังว่า จะมีพี่น้องประชาชนมาร่วมงานทั้งที่เวทีกลางที่สนามหลวงนี่เป็นเรือนแสน ปีแล้วก็200,000แล้วนะและยังเรามีเวทีกลางของ4ภาค นะครับ แล้วยังวัดต่างๆทั่วประเทศในหลายๆหมื่นวัด ก็จะร่วมกิจกรรมกับเราด้วยรวมทั้งจะมีการถ่ายทอดโทรทัศน์ ทั้งโทรทัศน์กระแสหลักและโทรทัศน์เคเบิลทีวีทุกจังหวัดเข้าไปเพื่อพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถมางาน ที่เวทีกลางหรือที่วัดใกล้บ้านก็สามารถสวดมนต์กับเรา บนโทรทัศน์ได้ด้วยเป็นหวังว่าเสียงสวดมนต์กระหึ่มของพี่น้องประชาชนคนไทยในคืนวันสวดมนต์ข้ามปีเป็นหลายๆสิบล้านคนเนี่ย ซึ่งเราเชื่อกันตั้งครั้งพุทธกาลแล้วครับว่าการสวดมนต์ถ้าคนเป็นหมื่นเป็นล้านหรือหลายๆสิบล้านนี่ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันและสวดมนต์พร้อมกันนี่อานิสงส์ของการสวดมนต์นั้นจะมีคุณค่ามหาศาลสร้างสิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนี้ของเราด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมเด่นในงานคือละครเวทีพุทธประวัติมหาชาติมหาบุรุษละครเพลงแห่งการดับทุกข์อันยิ่งใหญ่ธรรมะบันเทิงที่แสดงถึงหลักธรรมเรื่องการให้ของพระเวสสันดรการลดละตัวตนจนนำชีวิตไปสู่ความสงบ
ด้วยศรัทธา เป็น ชายาเป็น กันหา และชาลี เจ้าทั้งสามเปรียบดังหัวใจ ข้านี้ จะร่วมทางเดิน คือรักที่มีทั้งหมด มีค่ากว่าตัว ข้าเอง เป็นทานที่คู่ควร ส่งท่านสู่ โพธิญาณ
กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ทางสสส.ยังได้ร่วมกับกรมราชทัณฑ์และกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จัดสวดมนต์ข้ามปีในเรือนจำและสถานพินิจทุกแห่งทั่วประเทศ เพื่อให้ผู้ต้องขังและเยาวชนในสถานพินิจได้ร่วมสวดมนต์พร้อมกันด้วยค่ะ
จังหวัดสิงห์บุรีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนและสถาบันการศึกษา ร่วมรณรงค์อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพร้อมจัดงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 19 ณ บริเวณศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี นายณรงค์อ่อนสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีได้เป็นประธานในการแถลงข่าวงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 19 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสิงห์บุรีและเป็นการหารายได้เพื่อสมทบทุนให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมและประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำจากปลาโดยเฉพาะปลาช่อนแม่ลารวมถึงสินค้าของดีเมืองสิงห์บุรีและสินค้าโอท็อปให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทั่วไป สิงห์บุรีถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่เป็นเมืองแห่งอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยด้วยการสู้รบของชาวบ้านบางระจันในปีพุทธศักราช 2308 แม้ว่าค่ายบางระจันจะต้องพ่ายแพ้แก่พม่าแต่วีรกรรมในครั้งนั้นก็ยังได้รับการจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์และประชาชนชาวไทยตลอดมาและเสน่ห์ของเมืองสิงห์บุรีก็คือการตั้งชื่อของถนนในเมืองให้เป็นชื่อของวีรชนชาวบ้านบางระจันเช่นถนนนายแท่นถนนนายดอกถนนนายอินถนนนายเมืองและถนนขุนสันเป็นต้น นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมดีๆมากมายอาทิการจัดนิทรรศการการเกษตรทฤษฎีใหม่นิทรรศการใต้ร่มพระบารมีนิทรรศการสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสิงห์บุรีการจำหน่ายสินค้าและของดีเมืองสิงห์บุรีการจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดสารพิษสินค้าจากฟาร์มตัวอย่างในพระราชดำริการแสดงของนักเรียนนักศึกษาการจำหน่ายสินค้าราคาถูกและกิจกรรมการกุศลการลุ้นโชคใหญ่ของเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรี สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาร่วมงานเทศกาลกินปลาและของดีเมืองสิงห์บุรีครั้งที่ 19 ในครั้งนี้นะคะยังสามารถแวะเยี่ยมเยียนสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจใกล้เคียงกันได้อีกมากมายอาทิการเข้าชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดสว่างอารมณ์สักการะพระนอนองค์ใหญ่ณวัดพระนอนจักรีและแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นๆอีกหลายแห่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรี 039507135 ในเวลาราชการค่ะ
ใกล้ปีใหม่กันเข้ามาทุกทีแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาของขวัญให้สำหรับคนพิเศษนะคะวันนี้เรามีงานสัปดาห์ของขวัญมาแนะนำกันค่ะจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นติดตามชมได้ในรายงานพิเศษค่ะ
เมื่อใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่ทีไรนะคะ หลายหน่วยงานจะมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์และก็สินค้าของหน่วยงานตัวเองนะคะ และในปีนี้ค่ะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเอง ได้มีการจัดงานสัปดาห์ของขวัญนะคะ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 19 ค่ะ และในปีนี้จะมีความพิเศษและมีอะไรพิเศษกว่า 18 ปีที่ผ่านมาค่ะ เราจะไปติดตามชมจากท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะ
ท่านผู้ชมครับในสำหรับปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับเป็นปีที่ 19 ของการ จัดสัปดาห์ของขวัญของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาซึ่งเราถือว่าเป็นการนัดหมายของเหล่าผองชนคนพันอาที่จะได้แสดงศักยภาพในการที่จะเห็นถึงผลผลิตในการสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อสร้างชาติก็จะนำผลผลิตที่เป็นศาสตร์สาขาอาชีพที่เป็นความประณีตทั้งหลายที่ถือว่าเป็นการเรียงร้อยด้วยฝีมือถักทอด้วยหัวใจแล้วก็ฝากให้กับผู้ที่เรารักที่เราเคารพนั้นเนี่ยเอาไปในการฝากกันด้วยราคาถูกเป็นเรื่องของพันผูกใจในการที่จะ สวัสดีปีใหม่นะเพราะฉะนั้นปีนี้ลักษณะของการจัดงานเนี่ยเน้นความประณีตแบบไหนประณีตของวิชาชีพที่ทำด้วย ฝีมือของนักศึกษาจริงๆนั่นก็คือความประณีตตรงนี้จะบ่งออกถึงลักษณะของอาหารที่ประณีต ศิลปะ หัตถกรรมที่ประณีต แล้วก็ของชำร่วยที่สามารถที่จะมีคุณค่าทางจิตเพราะเป็นเรื่องของฝีมือที่ประณีต การห่อของขวัญแบบไทยโบราณการนานพ้นถึงปัจจุบันและก็การห่อแบบร่วมสมัยสู่สากลที่ประณีต การแต่งตัวที่อยู่ในงานประณีตเพราะฉะนั้นปีนี้ความประณีตในเรื่องที่เราจะเอาใช้ในเรื่องของอุปโภคบริโภคทั้งหลายเนี่ยจะสื่อออกสัญญาณในความประณีตสิ่งที่พิเศษกว่าในคราวอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นเรื่องของการประณีตเหล่านี้เนี่ยแสดงอยู่ในลักษณะของเป็นเมือง เมืองอาหารการกินเมืองเครื่องแต่งกายเมืองของใช้เมืองของ ที่ระลึกฝากไปให้ไม่รู้ลืมและเป็นเมืองต่างๆและสิ่ง ความประณีตสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเพาะบ่มออกมาถึงความเป็นไทยร่วมสมัยกับการสู่สากลเพราะฉะนั้นใครสนใจในเรื่องของความประณีตและความเป็นไทยเมื่อกาลนานพ้นวิจิตรแบบโบราณหรือวิจิตรที่ร่วมสมัยเรามาดูแล้วก็หนึ่งนั้นเข้าไปในแต่ละเมืองซื้อหาได้ในราคาที่ถูก อันที่สอง ที่มีความพิเศษคือไปเห็นแล้วมันประณีตเราตั้งใจเราสนใจเราอยากจะเรียน สิ่งที่เราสนใจตรงนี้จะไปปรากฏที่เมืองทำมาหากินนั่นก็คือฝึกอบรม อาชีพปีนี้เนี่ยอาจจะเป็น concept 3 ชั่วโมงเป็นแน่เถ้าแก่ไทยหรือ5 ชั่วโมงเป็นแน่เถ้าแก่ไทยที่จะต่อยอดอย่างเนี้ยเราก็สามารถที่จะไปเรียน รู้จากตรงนั้นนะฝึกตรงนั้นได้แล้วก็ปีนี้เรื่องเครื่องนุ่งห่ม ประณีตกว่าทุกปีไม่เคยมีมา นั่นก็คือลูกๆที่เป็นผลผลิตจากการตัดเย็บของเขาหรือแม้แต่เครื่องประดับผ้าและเครื่องแต่งกายและเครื่องประดับด้วยเนี่ยนะ เขาจะมาเดินแฟชั่นบนดินท่านชอบชุดไหนชี้เลยมันมี number อยู่ก็ซื้อได้เลยหนึ่งถ้ามันหนึ่งซื้อได้เลยจากสิ่งที่เราชอบสอง มันหมดมันไม่มีสั่งตัดได้เลยและพิเศษอื่นใดกว่าทุกปีที่ เรายังไม่มีมาเนี่ยก็คือเรื่องการ ห่อของขวัญแต่ว่าตั้งแต่สมัยโบราณนานโพ้นมาปัจจุบันแล้วก็สู่สากลในตรงนี้หนึ่งถ้าหากเราซื้อ อยู่ในร้านใดห่อที่ร้านนั้นเลยก็ได้ แต่ถ้าเราไปดูในศูนย์ที่รับห่อ ประณีตพิเศษเขาจะมีตัวอย่างห่อของขวัญหลากแบบ นะมี แคตตาล็อกให้เลือกเลย เราจะเอาสินค้าจากร้านที่เราซื้อแล้วก็ไม่ชอบห่อที่ร้านนั้นเอาไปที่ศูนย์การห่อของขวัญก็ได้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีของขวัญเรามีของดีๆที่อาจจะมีผู้ให้เรามานานก่อนนานพ้นเราอยากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์จะเปลี่ยนรูปแบบ อยากให้คนที่เรารักได้ครองบ้างหรือไปมอบบ้างเอาสิ่งนั้นมาแล้วก็ ห่อใหม่หรือท่านมีสิ่งดีๆที่อยากจะมอบให้ที่ได้จะฝากใจ อยากจะห่อแบบโบราณเมื่อสมัย50 ปีก่อนเขาห่อยังไงนะด้วยใบตองสดด้วยใบตองแห้ง มาณวันนั้นลูกๆเขาจะห่อให้อย่างประณีตที่สำคัญนั้นก็คือราคาไม่ต้องพูดกันหรอกเป็นราคาที่ถูกใจแหละเอาเป็นว่า กำไรของอาชีวศึกษาคือ ลูกๆได้ฝึกงาน ตรงนั้นคือหัวใจเลยอันนี้คือความพิเศษ
สัปดาห์ของขวัญและก็ผลิตภัณฑ์อาชีวศึกษานะคะ จะมีขึ้นในวันที่ 23 ถึง 26 ธันวาคม 2556 ค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นที่ถนนลูกหลวงค่ะ ริมคลองผดุงกรุงเกษมนะคะ ด้านข้างของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ โดยงานจะเปิดให้คุณผู้ชมเข้ามาเลือกซื้อแล้วก็เลือกชมสินค้าได้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะคะ เรื่อยไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกาค่ะ ของในวันเวลาและที่จัดงานนะคะ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ฝีมือของน้องๆนักศึกษาก็สามารถมาได้ที่งานนี้ค่ะ พลสวัสดิ์ลิมวิวัฒน์คุณถ่ายภาพสุภัตราแสนส่งรายงาน
หมดเวลาของรายการข่าวการศึกษาแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวการศึกษาได้ทางช่อง ETV แห่งนี้ค่ะ และที่เว็บไซต์ www.etvthai.tv นะคะ หรือจะชมคลิปข่าวการศึกษาย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/etvnewthai ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณพาฝันปิ่นทอง ดิฉันวัฒนีศักดิ์กลาง พร้อมด้วยทีมงาน ETV ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ